สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็ในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็มาเปิดยันกันนะคือเรทอะไรไม่ได้มีหรอกแต่ผมเปิดไปแล้วก่อนแล้วนี้แล้วแหละเออเพราะมีกิจกรรมตัวของเทสโซไงอ่ากิจกรรมเทสโซคือให้เปิดยันมาละสามใบใช่ไหมตัว เอ อาร์ Amulet อะไรพวกเนี้ยอ่าผมก็เปิดไปแล้วนะบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเปิดเพิ่มนะ ทีเนี้ย เอส เอส อาร์ ผมออกมาสองตัวแล้วนะ เนี่ยเปิดไปสิบหกใบแล้วนะครับผมออกมาสองตัว ตัวแรกก็เป็นตัวของคาคุยะ เอส เอส อาร์ ครับ แล้วก็ตัวที่สองเป็นทาคิยะไชฮิเมะนะ เป้าหมายของผมก็คือ นี่นะ
私の意志。
เอ้ยไม่ใช่ผิดอันเอ้ย อันนี้อันนี้อันนี้นะ ตัว coin นะครับผมนี่ Furry Coin นะ ก็เราจะเราต้องเราที่เราหมายปองไว้เนี่ยคือแพนด้าหนึ่งนะครับผมปอมนะก็ แล้วก็สโนบอลนะครับผมนะก็จะเก็บสัตว์เลี้ยงให้หมดเลยนะ ที่จริงในใจผมอยากเก็บสัตว์เลี้ยงให้หมดเลยนะ ก็จะเป็นสิบนะสิบสี่นะครับผมสิบห้านะก็ใช้สิบห้าเหรียญนะ ก็อัญเชิญห้าครั้งได้หนึ่งเหรียญใช่ไหมก็ <laughs> โหแค่แค่แค่ไอสโนบอลเนี่ยก็ปาไปห้าสิบเหรียญแล้วนะไอห้าสิบยันห้าสิบใบแล้วนะ แล้วก็อันนี้อีกนะครับผมอันนี้อีกยี่สิบใบก็เจ็ดสิบนะเจ็ดสิบห้าใบนะครับผมสำหรับรอบนี้นะโอ้แต่มันก็ก็ยอมนะยอมเออเพราะมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่อะไรที่แบบได้มาบ่อยๆนะมันไม่ได้กลับมาบ่อยๆอ่ะเออนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเปิดเจ็ดสิบห้าใบกันนะอ่าน่าจะเหลือประมาณหกสิบอ่าห้าสิบเก้าใบนะครับผมซึ่ง
鈴鹿山を騒がせた者、
ไอ้ตรงเนี้ยผมก็เหลืออีกประมาณ
名を名乗れ。
อ่าอันนี้หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบใช่ไหมก็หนึ่งพันร้อยใบนะร้อยสามสิบสามใบนะครับผมอีกร้อยสามสิบสามใบใช่ไหมเพราะยังไงเราก็ไปเปิด เอส พี โอ โรจิอีกนิดนึงอยู่แล้วนะยังไงเราก็ต้องแลกไอ้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเปิดรอบนี้ไปเลยละกันนะโอเคก็พร้อมแล้วนะครับผมรอบเรทอีกแค่รอบเดียวซึ่งเอาตัวอะไรมาก็ได้ในตอนนี้นะครบแล้วนะไปเราไปเปิดกันดีกว่านะครับผมอ่าเอายันฟรีไปก่อนเลยนะ
急急如律令。
แล้วเดี๋ยวเราก็เปิดทีละสิบใบไปเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองนะมาเอาอะไรมาก็ได้
書の凛急急如律令。
อะอันนี้คือเปิดเอาสัตว์นี้อย่างเดียวเลยนะขอว่าเป็นเรทดักที่ดักได้ดีจริงๆนะครับผม
それ以上私に近づかないで。
ดักได้เยี่ยมมากบอกเลย
鍛錬。
私の息吹でお目覚めよ。しんしんと雨が降る。
うるさいぞ。
私を呼んでいるようね。お兄ちゃん、どこにいるの？
อ่า คือแพนด้าตัวหนึ่งแหละอ่าแล้วก็อาจจะเอาน้องสโนว์บอลมาอีกตัวหนึ่งนะ แต่ปอมเนี่ยปอมผมยังไม่แน่ใจนะครับผมอ่าได้มาสองเหรียญตัวของน้องปอมเนี่ยยังไม่แน่ใจนะ
凛、病、
เพราะน้องป้อมเนี่ยอ่า
と、救急如律。
กลับมาค่อนข้างบ่อยนะครับแต่สโนว์บอลเนี่ยไม่ได้กลับมาบ่อยๆนะ น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
水であなたの罪を洗ってあげます。
紙すきの邪魔しないでよ。
เอาที่คิดไปก็คือเจ็ดสิบห้าใบก็คือได้หมดนะ
すぐ落ち
คือได้หมดนะคือมันไม่ได้สุ่มเหรียญไงประเด็นเลยมันไม่ได้สุ่มเหรียญแต่มันเป็นการสุ่มแต่มันเป็นการแบบล็อกห้าใบอ่ะได้หนึ่งเหรียญอ่ะมันก็เลยจะแบบเออใช้เยอะหน่อยพอไม่คือพอแบบไม่ได้อะไรอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะให้อาแบบอย่างนี้ไงเออเข้าใจปะอย่างน้อยก็ให้การูด้าก็ดีนะเอออะไรพวกเนี้ย
クラセン車種救急如律。
ไม่ให้เลยอ่ะ
私にはここのつの命があるんだ。
อ่ะ เอสพีตัวสุดท้ายถ้าเป็นถ้าเป็น เอส พี คางูยะออกเลนเดี๋ยวจะโกรธมากเลยนะ <laughs> จะโกรธมากเลยนะโอ้โหรอบที่แล้วเสียไปสามร้อยเอาไปเองได้ เอส พี คางูยะฮะแล้วก็เรทรอบหน้าจะเป็นตัวของ เอส พี โอโรจินะครับเนี่ยอะไรวะเฮ้ยโอ้เกินไป อา อาสองรอบอ่ะเรามีกี่เหรียญแล้วเรามีเก้าเหรียญนะอ่ะแล้วขาดอีกเหรียญอ่ะเราเปิดไอ้นี่รอบนึง
凛、救急如律。
คือแบบไม่ใช่ อา สองรอบติดอ่ะ อา ล้วนสองรอบติดอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดอ่าดี
私の息吹でお目覚めよ。
เอสอาร์ โผล่มาแล้วอ่าสงสัยบ่นได้ผลนะ
おにぎりが俺を待ってるぜ。
あなたはもう死ぬのよ。
อ๋ออย่างที่บอกไปว่าเรทรอบหน้าจะเป็นตัวของ เอส พี Orochi นะครับผมและหลังจาก เอส พี Orochi ก็มี เอส พี เอ็น มาอีกตัวหนึ่งนะเฮ้ยซึ่งแบบ เอส พี มาสองตัวอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวของ เอส พี เนี่ยก็อ่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้อยู่แล้วนะก็ถ้าเกิดมีก็ดีนะครับผมก็อยากให้มีนะ
眉から出た私を見て綺麗だと思う。
โอเคเราน่าจะครบแล้วนะอ่าอ่ะเรามีสิบเอ็ดใบแล้วนะครับผมมาสโนว์บอลก่อนเลยอ่ะแล้วก็ตัวของแพนด้าเอออยากได้แพนด้ามากนะก็เหลืออีกยี่สิบใบนะสำหรับตัวของน้องปอมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราจะเอาไอ้เนี้ยอืมยี่สิบยี่สิบห้าอีกสามสิบใบใช่ไหมตอนนี้เราเท่าไหร่ละ
鈴鹿山を騒がせた者、名を名乗れ。
อ่ะอีก <laughs> อ่ะ อ่ะจัดมาเลยจ้ะ ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะ
救急如律
เอามาเลยนะอยากได้อยากได้บอกเลยว่าอยากได้นะครับ
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
ก็คือผ่านไปสามสิบห้าสิบกว่าใบไม่สามสิบกว่าใบแล้ว คือ เอส ซี ไอ ไม่ออกเลย เอส พี ไม่ออกสักตัวเลยนะ ตัวสุดท้ายนะครับของเรทสงสัยน่าจะไม่ให้นะ
しんしんと雨が降り、
ไม่เป็นไร แต่ได้มาก็ดีนะ
私を呼んでいるようね。
痛いかも。
私の一族は
ถ้าหากว่าได้ได้คงคงเป็นเอส
みんな天性の
พี คามิยะอีกหนึ่งตัวก็ดีนะ
の命があるんだにゃ。
踊り子だよ。
อ่านะมีสองเหรียญนะแล้วก็เปิดอีกสามใบนะฮะ
クラ戦車救急如律
หนึ่ง อ่าสองนะ
クラ戦車救急如律
うん、夢のうまそうな匂いがする。
クラ戦
สามใบสุดท้ายนะ
救急如律。
เราก็ได้ furry coin มาอีกหนึ่งเหรียญนะฮะ
眉から出た私を見て。
มูยี อ่ะ เราได้มาสามเหรียญแล้วจะแลกน้องปอมหรือว่าไอ้นี่ดีนะ เนี่ยอินาบะกิฟต์นะ ไม่ได้ไม่ได้สัตว์เลี้ยงเราต้องแบบเออ ต้องเป็นคนดีที่มีคุณภาพนะ ไหนได้เปิดไปแล้วกี่ใบ เจ็ดสิบใบพอดีเป๊ะนะครับผมเจ็ดสิบใบนะถ้าเราจะเอาอินาบะคองยะเราต้องอีกยี่สิบใบใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่อินาบะคองยะพูดผิดจะเอาตัวของปอมน้องปอมเนี่ยก็จะยี่สิบอีกสิบห้าใบสิเอออีกสิบห้าใบนะ
鈴鹿山を騒がせた者、名を名乗れ。
อ่า ก็ อันเนี้ยเราเหลืออีกแปดสิบใบนะแต่ถึงจะได้ใช่ไหม คืออยากได้น้องปอมอยู่เหมือนกันแต่ว่าขอไปยนโฉมน้อง ขอไปอัพดอปน้องก่อน น้องปอม จาโนบอล เราตั้งชื่อว่าสโนวาจิ เอา ไอหายไอหายไปไหน ไม่พอเหรอ เออ เอา ปุ้มปุ้ยแล้วกันปุ้มปุ้ยได้ไหม ปุ้มปูก็ได้อะปุ้มปูน้องปุ้มปูนะของเรา อีมาเดี๋ยวน้องปุ้มปูอยู่ไหนอี จะบอกว่าเอเซสซอรี่น้องก็มีแล้วใช่ไหมจำได้ว่าเคยได้อยู่นะ ไม่มีหรอนี่ไง เออแบบบูแต่เรามีล่ม คือล่มเนี้ย เราเราผมน่าจะผมได้มาจากไหนเหมือนกันแต่ว่าได้มา น่าจะได้มาจากไอตัว purchase shop เนี่ยแหละไอตรงเหรียญนี่นะ น้องปุ้มปุ้ยของเรา แล้วก็อีกตัวหนึ่งแพนด้า เรามีช่วงช่วงกับลินหุยใช่ไหม น้องก๊อต น้องโคตรนะน้องโคตร น้องโคจิเออของน้องชื่อน้องโคจิเออน้องโคจิละนะ เอ้ยน่ารักโอ้ยอ่ะน่ารักอ่ะ น้องโคจินะเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนคนเล่นนะฮะคนเล่นก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบตาดำนะนอนดึกเนอะดี อ่าเรามี นี่กับเพื่อนแน่นอนด้วยนะ เอ้ย เอ้ยน่ารักโอ้ยโอ้โห คือบอกเลยว่าแพ้อะไรอย่างงี้ สุดยอดในความน่ารัก ว้า ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเปลี่ยนนะจ๊ะ ขอเปลี่ยนนะจ๊ะ อ่า ผมบอกเลยว่าเราต้องมีทุกอันนะ นี่เป็นไงเข้าชุดเซเวขาวดำเลยสุดยอดปะล่ะ นะครับผม นะ ก็สำหรับน้องป้อมเนี่ย ก็อยากได้นะเออก็อยากสะสมคอลเลกชันเนี่ยมันครบนะ สี่ใบใช่ไหมอีกสิบห้าใบใช่ไหมอ่ะไปสิบห้าใบไป เออไปจัดจัดไปเลย เพราะจะระวังร้อยยี่สิบใบสำหรับเรียนรอบหน้านะ
欲急急如律令。
ก็คือ rate ของ Orochi เอส พี เนี่ยน่าจะได้อยู่แล้วนะครับผมน่าจะชัวร์ๆแล้วว่าได้แน่นอนนะ
一つかけてみ
แต่ เอส พี เอ็น มาเนี่ย
しんしんと雨が降る。
ค่อนข้างต้องใช้โชคน่าดูเลยแล้วเก็บเหรียญน่าจะเก็บเหรียญไม่ได้แหละ
私を呼んでいるようね。
運試しと行くゲロか？
นี่แหละประเด็นเลย
ガガ、あっちだよ。
เข้าใจว่าเหรียญเหรียญตัวบอล
私にはここのつの命があるんだ。
บอลชายเนี่ยน่าจะแบบ หายไปหลังจากที่ตัวของ
僕はここにいますよ。
เอส พี Orochi หมดเรทไปนะอืม นะครับแล้วก็อีกห้าใบนะฮะ
己が下せる急急如律令。
หนึ่ง สอง
救急如律令。
เพราะฉะนั้นเหรียญต้องใช้ให้หมดช่วง เอส พี โอ จี นะ ซึ่งตัวละครก็มีครบแล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรแล้ว ถ้าเกิด
紙すきの
ถ้าเกิดโอโรจิออกมาก่อนก็ดีนะ
救急如律令。
แต่ก็คิดอยู่ว่าเออจะเอาตัวอะไรดีถ้างั้น อุตส่าห์เก็บแต้มมา แต่ไม่ใช่ว่าออกออกมาก่อนไม่ได้นะ ออกมาก่อนได้นะ เออ ออกมาก่อนได้นะ
急げ急げ、おにぎり。
อ๋อ สุดท้าย
救急如律令。
สำหรับน้องปอมของเรา
しんしんと雨が降る。
แล้วก็ เอส เอส อาร์ หรือ เอส พี ไม่ออกมาเลยนะ สองทับสามเหมือนเดิมนะฮะ อ่านี่เรามีสองพันหนึ่ง
鈴鹿山を騒がせた者、
หนึ่งพันสองร้อยสิบหก
名を名乗れ。
แล้วนะ เราเหลืออีก อ่า ประมาณ หกสิบสี่ ใบเท่านั้นเองนะ สำหรับเหรียญรอบต่อไปเราก็จะได้ confirm เอส ซี ออร์ จี นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้แล้วก็ เอ่อ เอาแต้มไปใช้อะไรดีฮะ มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองพันแต้มนะฮะ อือหือ แต่ละอันนี้ไม่น่าแลกกันนั้นเลยนะ อาจจะได้ฟุเคนกาคุมาอีกหนึ่งตัว หรือไม่ก็ เอส พี โอ โรจิ อีกหนึ่งตัวนะ ต้องดูก่อนนะ เพราะเซอร์เซอร์ฮิโกฮิเมะนี่ก็มีสองตัวแล้วนะ ไป เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ป้อมมา น้องป้อม น้องป้อมชื่อ เปาลูมู โอ้ย เปาลูมูไม่ได้เกินหกตัวใช่ไหม น้องเปาลูแล้วกัน อ่า เปาลู น้องเปาลู น้องป้อมรู้สึกว่าจะมีของให้น้องเนี่ยนะ เปาลูมีไหม เออ มีของให้น้องเปาลูไหม อ้าว น้องเปาลูใส่อะไรไม่ได้เลยเหรอ ตังแอลเลย ตังแอลเลย โอเค นะ เราไปชมกันดีกว่า นี่เรามีครบแล้ว อาจจะรู้สึกว่าจะขาดตัวหนึ่งนะ เออ อ่า เราไปดูคอลเลกชันกันดีกว่า เราขาดตัวไหน คอลเลกชัน เพจมี่นะ นี่เราขาด แพนด้า นี่ โอเมกาเนตนะครับผม กูเดตามะ เบสเวสมารุนะ ฟอร์เบิร์นนะฮะ มาจิงกู อ่าขาดมิซุเนะ อ๋อ อ่าขาดตัวเดียว มิซุเนะก็คือต้องโค collab crossover กับการ์ดเกมนะ ก็เดี๋ยวต้องหาทางเก็บนะ ซึ่งตอนนี้ครบหมดแล้ว เย้ หมดไปเท่าไหร่กับคำว่าแฟชั่นและคอลเลกชันนะฮะ นี่นี่นี่ภูมิใจภูมิใจ คือไม่ไม่ไม่ใช่แบบมันจะมาบ่อยๆนะ เออ น้องปอมเนี่ย เนี่ย purchase small ball pack เนี่ยนะ เลยคือจะบอกว่าครั้งนี้มันฟรีก็ได้ไง เออ มันให้ฟรีก็ได้ไง เพราะว่ามันกลับมาพร้อมกับการเปิดยันใช่ไหม มันก็ไม่ฟรีหรอก แต่ว่ายันคือเราสามารถหาในเกมได้ไง ไม่ต้องจ่ายนะครับผมนะ ซึ่งตอนนั้นผมเล่น ผมมาเล่นไม่ทัน ผมมาเล่นทีหลังนะ ช่วงนั้น รู้สึกว่าจะไปเล่นเซิร์ฟไทยอยู่นะ อ๋อ เราขาดอันนี้ เราขาดนี่อ่าเราขาดนี่นะอ่าน้องป้อมน้องป้อมอ๋อน้องป้อมเราต้องมี หมูต้องมีพวกนี้ใช่ไหม นี่ บุตตามะเนี่ยไม่ได้ซื้อ accessory ครั้งที่แล้วนะไม่แน่ใจว่าซานริโอตอน collab รอบอีกรอบหนึ่งจะกลับมาด้วยหรือเปล่านะ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะ หัวมง limited เพราะว่าซื้อซื้อของโอโรจิมานะนี่ซื้อชุดหัวมงโอโรจิมาให้แล้วโอโรจิ เอส พี ก็ต้องมาแล้วใช่ไหมเออ แล้วก็อย่าให้โหดร้ายกับผมมากแล้วกันนะครับผมนะโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเราจากไปกับน้องแพนด้าที่แสนน่ารักของเราดีกว่านะครับผมโอ้ยอะไรมันจะน่ารักขนาดนั้นนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม subscribe ให้กับช่องผมและคลิปของผมด้วยนะก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ